AML Box สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ wera คุณวีระมาอีกหนึ่งชิ้น ตัวนี้มันเป็น T-handle เนาะก็เป็นเป็นด้าม ด้ามสำหรับการหมุนน่ะอ่า ตัวนี้ดูใกล้ๆ มันมีชื่อรหัสว่า สี่หนึ่งหก อาร์ ไม่มี A เนาะถ้าเป็น อาร์ เอ ตัวนี้มันจะเป็น Ratchet เป็นกรอกแกรกแต่ตัวเนี้ย R ก็คือเป็น T-handle ธรรมดาเลย ที่ผมเลือกตัวนี้ไม่ได้เลือกตัวที่เป็นกรอกแกรกเพราะว่าตัวเนี้ยผมจะเอาไว้ใช้กับงานที่ต้องการแรงบิดสูงสักหน่อย ซึ่งกรอกแกรกอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ แล้วข้อดีของตัวนี้ก็คือ อันนี้ผมดูเทียบกับฝรั่งมาเนาะตัวที่เป็นธรรมดาเนี่ยตรงสีดำเนี่ยมันจะเป็นยางนิ่มๆอ่าแต่ว่าถ้าตัว อาร์ เอ เนี่ยมันจะเป็นพลาสติก มันจะหยุ่นจะนุ่มน้อยกว่านี้เนาะแต่ใช่ว่าผมจะไม่ซื้อนะ อาร์ เอ เดี๋ยวผมซื้ออีกทีนึง แต่ว่าตัว อาร์ เอ เนี่ยผมจะซื้อตัวที่เป็นข้อตัวเนี้ย Rapidapter ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวข้อต่อลูกบล็อกอ่าตัวนี้มันจะเป็นข้อต่อ hex หนึ่งส่วนสี่นิ้วเนาะเป็น Rapidapter เหมือนกัน ผมก็จะเอามาใช้กับชุดเดิมอ่าคุณวีระชุดเดิมที่ชุดแรกที่ผมซื้อมา คือตัวเนี้ยด้ามมัน แปดหนึ่งหก ตัวเนี้ย อาร์ เอ มันเป็นกรอกแกรกเนาะเวลาต้องใช้กับงานที่ต้องการแรงบิดสูงๆ มันอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ด้วยความที่มันเป็นด้ามจับแบบไขควงเนาะเช่นตรงนี้อ่า พี เอช สอง อันนี้ ตัวนี้เป็นข้อต่อสำหรับติดกล้อง GoPro กับ Vespa ของผม ผมล็อกไว้แน่นมากอ่าถ้าใช้เป็นด้ามต่อ ตัวนี้ บางทีเนี่ย การส่งแรงบิดอะไรเนี่ย มันก็อาจจะทำได้ไม่มากเท่าที่เราจะใช้ด้าม T-handle เนาะตัวนี้เป็น Rapidapter เหมือนกันอ่าเดี๋ยวนะ งงทิศทางอ่าเป็น Rapidapter เหมือนกันเนาะผมก็ eject ออกมาถอดออกมาตรงนี้จากแปดหนึ่งหกแล้วก็เอามาใส่ใน สี่หนึ่งหกดูนะ ตรงนี้อ่าอ่ะเห็นไหมล็อกอยู่ละเป็น Rapidapter เหมือนกันเนาะ <laughs> ใช้แบบยังไม่แกะป้ายนี่แหละอ่ะลองดู เนี่ยเวลาเราจับมือเราก็จะกำเข้าอย่างนี้เนาะ นุ่มเลยนะตัวเนี้ย แล้วใช้งานก็จะสะดวก อ่าบิดเข้าบิดออกบิดเข้าบิดออกอย่างเงี้ย นี่คือสาเหตุที่ผมเลือก T-handle ตัวนี้ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาใช้กับหัวที่เป็น hex พวกเนี้ยเห็นไหมอันนี้ hex เบอร์หกเนาะ Vespa ผมมี hex hex เบอร์หกเยอะ มันจะโคตรแน่นการใช้ด้ามไขควงบางทีมันหมุนไม่ออก หรือตอนเข้าเลยอยากย้ำให้มันแน่น เพราะฉะนั้น T-handle จะตอบโจทย์มาก โอเค ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็สั้นๆแค่นี้แหละ คุณวีระเนาะป้ายก็ยังไม่แกะ เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้เป็นผู้จำหน่ายสินค้าใดๆทั้งสิ้น ใครสนใจ wera เนี่ย เดี๋ยวผมให้ลิงก์ร้านตัวแทนจำหน่ายไว้ในช่องคอมเมนต์ แล้วก็ช่องคำบรรยายของวิดีโอไปกดซื้อกดหากันได้ตามอัธยาศัยเลย วันนี้ AML Box ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม AML Box ทั้งทาง YouTube และ Facebook ด้วยเด้อ